Astral, this is Selene. I've crashed on Atropos. I survived, but Helios did not. Suit status operational, but my sidearm is missing.
ว้าว
I'm leaving comms open.
แม่งเกมไวจังวะโอเคลองดูดิ
Encounter scavenger fauna.
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ เล่นอย่างนี้นี่เอง
Hostile fauna dispatched.
เก็ตละ นี่เกมเหมือนเกมยิงยานเลยนี่หว่า อ๋อ เก็ตละ เก็ตละ นี่ โอเค ช่างมันเถอะ ถ้างั้นต้องอัปเกรด double jump กับ dash 2ที น่าจะมีให้อัพอยู่ ชิป อ๋อ โอเค เหมือนจะมีการอัปเกรดด้วย โอเค
Encountered hostile predator.
วิชิป อ้าว ไม่ได้หลบ ขอสแกนได้ด้วยเหรอ อัชชาพลาด อ๋อ มีโหมดนี้เนี่ยมี <coughs> โหมด photo โอเค โอเค อัชชาพลาด บังคับแพ้หรือเปล่าวะนี่
Helios! Astra, this is Selene. I survived the... Can you hear me? I'm in my ship. Suit status operational and...
อ้าว แม่งเสียงบั๊ก อ้าว เสียงบั๊กได้ด้วย โอเค โอเค อ๋อฮะ อันนี้เกี่ยวกับตัวยาน
I've already experienced this before.
อ้าว เดี๋ยว ไม่ได้ต้องการจะออก เดี๋ยว โอ้ ยังไม่ได้ดูอีกที่นึงเลย <laughs> ช่างมันเถอะ อันนี้อะไร จุดวาร์ปเหรอ ว้าว ปืนใหม่
Acquired a xenotype weapon, similar to our carbine technology.
เทคโนโลยี
But how would they have known? I need to believe there are answers at the signal.
ปืนรีไวโคตรเดี๋ยว อีกตัวอยู่ไหนวะ Level up บอกกู level up แต่ไม่ได้บอกว่า up ตรงไหน เพื่อ นี่มันว่ะ ยิงมันเลย ขาดแค่การล็อกเป้า แสดงว่าน่าจะมีของล็อกเป้าดีๆอยู่
I think this will prove a useful tool.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
I've encountered our black box technology holograms. They're showing my last moments.
ฮะ อะไรมา อ๋อ ตัวที่ฆ่าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันขี้โกง ฮะ ยังไงวะ Switch Weapon Bonus Damage อ่ะ ด้านนี้ อ๋อ เราจะได้ปืนที่ดีกว่า อ๋อ โอเค
เกมอะไรอ่ะ
มันเหมือน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้ปืนพก อ๋อ เหมือนอะไรนะ เกมเก่าแล้วแต่ดีอยู่นะ ดีอยู่ดีอยู่
อืม
วิ่งมาทางไหนวะเนี่ย Returnal เกมดีนะ ภาพก็ไม่ได้แย่มากถือว่าสวยนะ จัดว่าสวยอยู่ แล้วกูไปเอาตรงไหนวะเนี่ย
คุณเอเล่นไอเกม Xenomorph ดิ
ไม่เอาฉันไม่อยากหนีผี เอ้ยหนีเอเลี่ยนฉันจะเอาปืนไล่ยิงเอเลี่ยนมากกว่า
เอา ไม่หนุกเลย
ไม่หนุกเลยโถ เดี๋ยว ยิงอะไร โอ้เดี๋ยว อัปเดตแมปเหรอ โอเคไม่ได้ละโอเคเช็คแล้ว เมื่อกี้ยิงเช็คเฉย วัดจอจะลืม ว้าวสุนโค้งได้ด้วยไอ้ต้นไม้เลว ไม่ได้มีต้นเดียวมีหลายต้นโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมองไม่เห็น ที่ทางไปเองเยอะจังวะปืนใหม่เหรอ ว้าวปืนอะไรเนี่ย Blaster เป็นปืนไฟฟ้าเหรอปืน blaster เหรออ่ะมาลองใช้ดูก่อน ขอเช็คหน่อยสิ อะไร ว่าจ้าเดี๋ยวคนละ blaster กันเดี๋ยว ยิงไงวะ อ๋อ shotgun วัดชะ ว้าวยิงหนอนเต็มเลยใช้ได้นี่หว่า
Encountered a small life form.
อุปกรณ์ใหม่เหรอ
Seems docile.
อ๋อได้แล้วปลอกแขน
It is parasitically attached to my arm.
ดูดเลือดด้วย
Does not appear hostile. Somehow,
คุณเธอตกใจบ้างก็ได้นะ
it's strengthening
ตัวอะไรไม่รู้เกาะแขนเนี่ย
and weakening my suit.
ไม่เป็นไรขอแค่มันสามารถยิงพวกเอเลี่ยนได้ก็โอเค ไว้ไอ้นี่ไม่ไหว สตันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่สตันเลยโอ้ยโอเค ร่วง เดี๋ยวปืนค่อยเก็บเดี๋ยวยิงก่อน ดับเบิล เดี๋ยวค่อย ไหน โดนตัวใกล้ๆได้โอเค อ่าฮะ ตาย <coughs> อะไรวะ โอเค จัดมาเลเวล 4ว้าว แม่งหมาไอหมาเร็วไอหมาแม่งพุ่งได้ไอโบ วิชิป เดี๋ยวแม่งเล็งยิงไม่ถูก อะไรเดี๋ยว ยังมองไม่เห็นตัวเลย ต้นไม้ ไม่อย่างนั้นแล้วฮะ นั่นน่า ไม่ใช่ต้นไม้แล้ว เดี๋ยวหามุมก่อน ไอ้ต้นไม้เลวไอ้ต้นไม้เลว แม่งติดมุม มาเหลือเองแล้วตัวกันเลยมา มีจุดอ่อนนิดนึงจุดอ่อนอยู่ที่หัวเออ เดี๋ยวเลือดล่ะเลือดไม่มีให้เลยเหรอโอเคได้ เลือด regen เหรอ โอเค งงกับทิศทางเนี่ย อันนี้คือโดดได้ โอเค ตรงนี้ก่อนก็ได้
Appears to be another teleportation device, but more complex in construction.
อันนี้อะไร buff เหรอ ไม่รู้ใส่อย่างเดียว อ่าฮะ
Discovered a broken automaton, clutching potential tool? Appears safe to repurpose. Oh.
โอ้ นึกว่าจะเป็น lightsaber
Xenotype blade weapon.
Xenotype Blade Weapon อ้าวได้เวลาตีระยะใกล้แล้ว
Adding to equipment for immediate use.
อือฮึใช้กุญแจแล้วไงต่อ ทำอะไรเอ่ย สอดแขนเข้าไป อ่ะ โอเค เพียบก็เพียบ ไป เยี่ยนี้เอาไปเอายังไงวะ มันลงได้เลยไหม อยากลงไปมากเลย อ่ะจ้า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 อ้าว ตายเลย โอเค ชัดเจน เป็นการทดสอบ เป็นการทดสอบ เพราะผมไม่รู้อะไรเลย อ๋อ โหมดสุ่ม โอ้ สุ่มยาวๆเลยนี่หว่า แล้วมันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย ตอนจบมันอยู่ที่ใด ดูเหมือนต้องไปอ่านบทสรุปซะหน่อยแล้ว วิธีการจบเกมนี้มันจบยังไง เอาล่ะ ถ้างั้นก็ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไม่ใช่ดิ งั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน ง่ายดิ ปิดแบบละครไทย